สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ผบ.ตร.ระบุคดีน้องชมพู่ ยังไม่จบ เปรียบเข้ารอบสุดท้ายฟุตบอลโลก ยันหมายจับ ออกตามพยานหลักฐาน ข้อหาตามที่พบ มั่นใจ เผยเบื้องหลังหนึ่งปี กว่าจะจับลุงพล เมื่อวันที่สองมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ผบ.ตร.กล่าวถึงการคลี่คลายคดีน้องชมพู่ เด็กหญิงวัยสามขวบ ที่หายจากบ้านพัก ในหมู่บ้านกกอก ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก่อนพบบนเขาภูเหล็กไฟ บ้านกกอก ห่างจากบ้านพัก ราว สอง กิโลเมตร เมื่อค่ำวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านมา หนึ่ง ปี สิบหก วัน พนักงานสอบสวน ขออนุมัติศาลจังหวัดมุกดาหาร ออกหมายจับลุงพล นายชัยพลวิภา ลุงเขย คดีนี้ หลังข่าวการออกหมายจับแพร่ออกไป สังคมบางส่วนตั้งคำถามว่า เหตุใด ไม่แจ้งข้อหาฆาตกรรม ฆ่าผู้อื่น แก่ลุงพล มีผู้ต้องหาสมรู้ร่วมคิด ร่วมก่อเหตุมากกว่านี้หรือไม่ แจ้งข้อหาตามหลักฐาน ลุงพลทำให้น้องชมพู่ถึงแก่ความตาย ผบ.ตร.กล่าวถึงคดีนี้ว่า เราทำตามพยานหลักฐาน ที่รวบรวมไว้แล้วไปขอหมาย ก็ต้องดำเนินคดีไปตามกระบวนการยุติธรรม ส่วนพยานหลักฐาน มีการพูดถึงกันเยอะมาก แต่ไม่สามารถออกมาพูดรายละเอียดได้ ยืนยันถ้าไม่มีพยานหลักฐาน ตำรวจไม่สามารถขอหมายจับได้ เราตั้งใจ ตั้งข้อหาใคร ก็พยานหลักฐานเท่านั้น ตอนนี้พยานหลักฐานเท่าที่มี ได้ข้อหานี้ ขณะที่ทีมสืบสวนสอบสวน ได้ข้อยุติ สรุปแล้วว่า แจ้งข้อหาตามนี้ ขอหมายศาลตามนี้ ศาลจังหวัดมุกดาหารได้ออกหมายจับที่ จอจาน ห้าสาม ทับ สองห้าหกสี่ ลงวันที่หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวนสามข้อหาหลัก ประกอบด้วย หนึ่ง พรากเด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปี ไปเสียจากบิดามารดา ปราศจากเหตุอันควร สอง ทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกิน เก้า ปี เพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากตน โดยประการที่ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแล เป็นเหตุให้เด็กถึงแก่ความตาย และ สาม การกระทำใดๆแก่ศพ หรือสภาพแวดล้อม ในบริเวณที่ศพก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้น ในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพ หรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป ลุงพลไม่ได้มอบตัว เป็นการจับกุมตัวตามกฎหมาย อย่างไรก็ตาม ตำรวจมีหน้าที่ของเรา เมื่อเจอผู้ต้องหา ก็จับ ทั้งนี้ได้รับทราบจากชุดสืบสวนว่า เป็นการจับตัว ส่วนเรื่องการประกันตัว เป็นอำนาจของพนักงานสอบสวน พิจารณาให้ติดตามดู ต้องพิจารณาว่า จะมีใครมาขอยื่นประกันตัวหรือไม่ และอยู่ที่ดุลพินิจของพนักงานสอบสวนว่า จะพิจารณาอย่างไร คงไปตอบก่อนไม่ได้ อยากประกันก็ยื่นมา จะพิจารณาดู ผบ.ตร.ระบุว่า วันนี้ที่ลุงพล เดินทั้งนี้ชุดสืบสวน ถ้ามาที่ตำรวจ ตำรวจได้แสดงหมายจับ อ่านข้อหา และแจ้งสิทธิตามกฎหมาย ให้ผู้ต้องหารับทราบ หลังจากนี้ จะต้องส่งตัวไปลงบันทึกการจับกุมตัวที่สน.ปทุมวัน ก่อนจะนำตัวขึ้นเครื่องบิน เพื่อส่งตัวไปให้พนักงานสอบสวนที่รับผิดชอบ คือสถานีตำรวจภูธรกกตูม จังหวัดมุกดาหาร พนักงานสอบสวนก็ต้องไปดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย ซึ่งมีเวลาควบคุมตัวไว้ที่ตำรวจ สี่สิบแปด ชั่วโมง หลังจากนั้นหากจำเป็นต้องสอบสวนต่อ ก็ต้องนำตัวไปฝากขังที่ศาล เวลาในการคุมตัวขึ้นอยู่กับพนักงานสอบสวน เห็นเหตุผลความจำเป็น มีหลักฐานเพิ่ม สามารถเพิ่มข้อหาได้ เมื่อถามว่าจะพิจารณาแจ้งข้อหาเพิ่มเติมจากสามข้อหานี้หรือไม่ หากพบพยานหลักฐานอื่นเพิ่มเติม พลตำรวจเอกสุวัฒน์กล่าวว่า หากยังไม่หมดเวลา ก็มีเวลาทำ ก็จะทำไปเรื่อยๆ แต่เมื่อมีการจับกุมแล้ว ก็จะมีเวลา ในการจะต้องทำให้เสร็จในเวลาเท่าไหร่ เรื่องที่มีผู้กังขาในหลักฐาน ผบ.ตร.กล่าวว่า เรามั่นใจของเรา คนอื่นจะคิดอย่างไร ก็เรื่องของเขา ตำรวจมั่นใจในพยานหลักฐาน หากคนอื่นจะคิดอย่างไร ก็เป็นสิทธิของเขา เจ้าหน้าที่ตำรวจทำไปตามกฎหมาย ตามพยานหลักฐาน ถ้าเรามีมากกว่านี้ เราก็อยากให้มี แต่มันทำมาแล้ว มันเป็นอย่างนี้ ผมย้ำว่า เราทำตามพยานหลักฐาน ไม่ได้ทำตามใจใคร ส่วนใครจะพอใจไม่พอใจ เอาที่สบายใจ คดีนี้ยังไม่จบ บอกแม่น้องชมพู่ทำตามสัญญาแล้ว คดีนี้เหมือนคดีอื่นๆ ที่ทำมาในชีวิตบางเรื่องหลายปี แล้วยังปิดไม่ได้ ก็มี หลายปีแล้ว ทำคดีมีได้บ้าง ไม่ได้บ้าง ทำได้ก็ดีใจ แต่ว่าถ้าเทียบกับการแข่งขันฟุตบอล อันนี้เพิ่งเข้ารอบ สุดท้ายฟุตบอลโลกที่แข่งมาก่อนหน้านี้ รอบคัดเลือก บางทีมก็เก่งมากเลย พอรอบสุดท้าย ตกรอบก็มี บางทีสภาพไม่ดี แต่พอถึงรอบสุดท้าย อาจจะได้แชมป์ก็ได้ ต้องสู้กันอีกหลายศาล ก็ต้องว่ากันไป ตราบใดที่ยังไม่มีการตัดสิน ผู้ถูกกล่าวหา ก็ต้องถือเป็นผู้บริสุทธิ์ ถามต่อว่า แม่น้องชมพู่ ติดตามการแถลง ในครั้งนี้อยู่ตลอด อยากจะฝากอะไรถึงครอบครัวน้องชมพู่ พันตำรวจเอกสุวัฒน์กล่าวว่า ฝากว่าทีมตำรวจ เราเคยรับปากไว้ ว่าจะทำให้ดีที่สุด เราทำตามสัญญา แต่ว่ามันยังไม่จบ เราก็ยังจะทำต่อไป พิจารณาการแจ้ง ข้อหาทุกมิติ ใช้เครื่องมือทุกอย่างที่มี ผบ.ตร.กล่าวถึงเรื่องข้อกฎหมาย การแจ้งข้อหา ในคดีนี้ การพิจารณาแจ้งข้อหา ปอาญา มาตรา สามศูนย์หก ที่เทียบเคียง ข้อหา มิได้มีเจตนาฆ่า ตามปอาญามาตรา สองเก้าศูนย์ ว่าการพิจารณาแจ้งข้อกล่าวหาต่างๆ พนักงานสอบสวนพิจารณาแล้ว เมื่อถึงชั้นอัยการอาจเปลี่ยนแปลงได้ อาจมีความเห็นต่าง เรื่องข้อกฎหมาย เรื่องการเล็งเห็นผล ประสงค์ต่อผล เรื่องนี้พนักงานสอบสวน เถียงกันมาเป็นเดือน เรื่องนี้อัยการจะพิจารณาว่าจะสั่งคดีอย่างไร และยังมีกระบวนการในชั้นศาลอีก ว่าไปตามขั้นตอน พลตำรวจเอกสุวัฒน์กล่าวว่า คดีนี้มีการใช้พยานหลักฐาน ทางนิติวิทยาศาสตร์ เราใช้ทุกอย่างที่เรามีในการทำงาน เรามองไปนอก องค์กร ว่ามีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรบ้าง ที่นำมาใช้ได้บ้าง แต่ตนไม่ขอเปิดเผย เพราะเกรงจะกระทบกระเทือนในการปฏิบัติหน้าที่ โลกนี้มีใครยอมรับบ้าง ธาตุเหล่านั้นบอกอะไร ความถูกต้องมีกี่เปอร์เซ็นต์ ทฤษฎีโต้แย้งมีหรือไม่ เมื่อถามว่ามีการใช้หลักพฤติกรรมศาสตร์ พฤติกรรมของลุงพลมาประกอบหรือไม่ ผบ.ตร.กล่าวว่า เรารวบรวมทุกอย่าง พฤติกรรมมนุษย์ ทั้งหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ วัตถุพยาน พยานบุคคล พยานแวดล้อม หลักวิชาการต่างๆ ทั้งวิทยาศาสตร์ทั่วไป หลักประพฤติกรรมศาสตร์ แม้กระทั่งไสยศาสตร์ และความเชื่อต่างๆ รวบรวมหมด เอามาวิเคราะห์ทั้งหมด แต่คงไม่ต้องระบุว่าตรงไหน วันไหนอย่างไร ผบ.ตร.กล่าว ส่วนที่มีการตั้งข้อสังเกตว่า ที่มีการออกหมายจับนายชัยพล ช่วงนี้ เพื่อต้องการกลบเกลื่อน กระแสศึก อภิปรายงบประมาณรายจ่าย ประจำปีหรือไม่ พลตำรวจเอกสุวัฒน์กล่าวว่า ต้องไปถามคนที่โยงเรื่องนี้ ว่าไปเอาพื้นฐาน ความคิดนี้มาจากไหน